ต้นสังกัดแถลงด่วน ข่าวลือเดทฮันโซฮีกับนายแบบสุดเท่ ต้นสังกัดปฏิเสธข่าวลือเดทฮันโซฮีกับนายแบบแชจงซอกไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวลือปรากฏขึ้นทางออนไลน์โดยคาดเดาว่านักแสดงสาวฮันโซฮี ฮันโซฮี และนายแบบ แชจงซอก แชยองซิโอกำลังคบหากันเนื่องจากภาพถ่ายที่พวกเขาแชร์บนอินสตาแกรม ชาวเน็ตชี้ให้เห็นว่าทั้งสองมักสวมเสื้อผ้าแบบเดียวกัน ไปเที่ยวสถานที่เดียวกันด้วยกัน และเพิ่งเดินทางไปปารีสในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ล่าสุด เก้า เอโต เอนเตอร์เทนเมนต์ตัวแทนจากต้นสังกัดของฮันโซฮีกล่าวว่า ข่าวลือการออกเดทระหว่างฮันโซฮีและแชจงซอกนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด พวกเขาแค่เป็นเพื่อนกัน นายแบบหนุ่มที่มีข่าวลือเดทกับโซฮีคนนี้เป็นเพื่อนในกลุ่มวงการถ่ายแบบ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนาก็มีภาพถ่ายกลุ่มเพื่อนสี่คนร่วมกับโซฮีหนึ่งคนในนั้นมีแชจงซอกอยู่ด้วย